ดอกสวยๆ เลยเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนเห็ดเจ้า กิ๋นแห้งๆ เห็ดงามมากเลยอะ นี่ หมู่เดียวเจ้า เฮ้ย เฮ้ย จ้ะ โอ้ย นั่น สวยๆ เลยเจ้า โอ้ย ดอกเจ้า พี่น้อง โอ้ เป็นแถวเลยอะ ดอกสวยๆ เลยเจ้า โอ้ สวยเลยเจ้า โอ้ เหลือง เห็ดถ่านน้อยเจ้า สอง เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนเห็ดเจ้า ดอกบ่ใหญ่ ยังมีไข่อยู่นะเจ้า ไข่แก่นบ่ใหญ่เนาะ ดอกนี้เจ้า ดูที่บ้านเนาะ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน มาแล้วเจ้า ดอกเดียว เนาะ ดอกหนาดีเจ้า ดอกใหญ่ นี่ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่เจ้า ได้ขนาดดอกนี้ ต้องเป็นรา บ่ได้ มีแก่น มีแก่น ตั้งกระโดดอยู่นะ อุ้ย สอง ว่านั่น อันนี้น้อย อันนี้น้อยลำ เอาเนี่ย
เก็บไว้
เอาดอกนี้ อันนี้ปล่อยก่อนนะ โอ้ย เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้ง โอ้ ดอกแห้งมากเลยอะ
แข็งอยู่ปะ
แข็งเลยแหละ เห็ดผึ้งขาแข็งเจ้า เนี่ย ขามันจะแข็งเนอะ แต่ดอกมันกิ๋นลำนี่แหละ นี่ นี่ อุ้ย เห็ดบ่อมน้ำจ้ะนะเจ้า เห็ดก็บ่อมน้ำเลยอะ เหมาะมากเลย แต่อาจจะตัดไปเยอะนะเจ้า เพราะว่ามัน แต่ขามันกิ๋นบ่ค่อยลำ นั่นก็
นี่ไง นี่มัน นี่มันดอก รุ่นนี้มันเน่าแล้ว
นี่ละ ไม่ได้เลย บานแข็งเจ้า โอ้ พระเจ้า ดอกนี้ ดอกใหญ่ อู้ บ่ได้ นี่กิ๋นหวานนะเจ้า ไอ้เพิ่งนี่ นี่ดอกนั้น โอ้ ดอกนี้เฒ่าเจ้า ให้ได้สองดอกเนี่ย เห็ดระโงกเจ้า ระโงกขาว เห็ดหาดดอกหนึ่งเจ้า โอ้ย มีดอกเดียวเนาะ เหมาะเห็นน่ะ ไว้จ้ะ จริงเนาะ นี่เห็นหั้นเจ้าดอกนี่ เห็ดผึ้ง โอ้ ดอกนี่ โอ้
ดีอะ
โอ้ ดอกบาน ดอกเฒ่า เอาก่อนเนาะ หนึ่งลำเห็นนะนี่ เห็นดอกนึง ได้อีกดอกหนึ่งเจ้า ไอ้นั่นเป็นล้าเนาะ โอ้ย อีกสอง อันนี้สุกมาแล้วหวานเลยจ้ะเนี่ย นี่ นี่ อุ้ย อุ้ย ดอกนี่เจ้า ดอก ได้ปะล่ะ ได้สูงนะ สามดอก ได้กี่ดอกเนี่ย ได้สองดอก มันปล่อยแต่ โอ้ อันนี้จีดีเนาะ นี่ ทางจี เดี๋ยวเราดอกนี้ ดอกใหญ่ ดอกหนาดีนะเจ้า อุ้ย นี่ นี่ สองดอกเจ้า นี่สองดอกงามๆ นี่ ดอกนี้ นี่มันก็ นี่ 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 ระโงกเหลืองเจ้า สามดอก ดอกสูง ใบไม้ค่อนข้างหนานะเจ้า ถ้าน้องบ่พูแบบนี้ตึงบ่หัน ตรงนี้ได้ก็ล่ะ พอก่อนนะเจ้า เพราะว่าถุงเท้าคือลาเลย เอาถุงเท้าออก สามดอก อันนี้มันคือบานงามอยู่อะ อุ้ย ขาตะขั้นเป็ดละ ละ นี่ นี่ งามมาก หนึ่งฟอง ไข่เห็ด เป็นลา ผึ้งเทียน ดอกบานแต่ว่ามันบ่อมน้ำเนาะ นี่เราให้เห็นไข่ ไข่เห็ดก่อน ก็ไข่เห็ดนะ
ไม่ใช่
เห็ดระโงก โอ้ย เป็นมันปูเจ้า ฮะ นี่ นี่ เป็นมันปูเล็กนะเจ้า ดอกงามๆ นี่ ยายไปข้างล่างเลย อุ้ย ดอกกำลังสวย พัดนะ ดอกนี้เริ่มบานเนาะ ได้อยู่ เห็ดห่าเจ้า เนาะ เป็นแถวแน่ นี่ เนาะ สวยๆ เนี่ย ดอกกำลังงาม อื้อหือ ดอกงามมาก นี่ก็ฟ้านี่จ้ะ โอ้ ของนี่เนาะ เห็นดอกนี่ โอ้ย ตรงนี้แมงกัด นี่เจ้า นี่กำลังหนุ่ม นี่ข้างล่างนี่ โอ้
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง ผึ้งเหลือง ไทยฮ้องเห็ดผึ้งเหลืองเจ้า ข้างล่างมันเหลือง หวาน พาดอยู่กันโม ได้กะลาพี่น้องพอแล้ว
ฝากกันละ
ได้กะลาพี่น้อง พาด ขี้ดอก ดอกนี้ปล่อยเชื้อ เดี๋ยวดอกนี้
ดอกบนสองดอก ฝาก ดีอยู่
เออ ได้อยู่ ข้างใต้ออกเหลืองอยู่เนาะ เข้าเจ้า โอ้ มาดอกนี่ โอ้ โอ้ ดอกงาม มันเจอไข่เจ้า สามไข่ ไข่เห็ดระโงก ฮะ ได้ปะ สามไข่ ว้าย นี่ พุ่น สาม ข้างล่างนี่ ดอกหนึ่ง เราจะเห็น มีเพิ่มก่อน โอ้ย ดินแห้งๆ เห็ดงามมากเลยอะ บานกับบานงาม ข้างในนี่เจ้า โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องดูไข่แพง ไข่มัน อือหือ เนี่ย ยังบ่หมดเจ้า หมู่นี่ นี่ก็อีกไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่งเจ้า หมู่เดียว นี่อีกดอกนึง เฮ้ย หมู่นี่แหมพี่น้อง นี่แหมเจ้า นี่ กี่ดอกล่ะ นี่ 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 ให้ นี่ นี่ ไข่นี่ จิ๋วหลายดอกขนาดนั้น หมู่เดียว พอ นี่ หมู่เดียวเจ้า เห็ดเจ้า เห็ดกอแดง ดอกนึง สองสามดอก ตามด้วยเห็ดเจ้า อุ้ย เห็ดผึ้ง นี่เพิ่งเข้ากำพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนะ กำลังสวย สวยมาก โอ้โห เนี่ยแพงลงไปข้างล่างเมื่อกี้เจ้า ดู แพงบ่ได้ตะกร้าลงไปเจ้า มันต้อง ข้างล่างมันซิ่งล่ำเนาะ หลังจากที่เฮาขึ้นมาเมื่อกี้นะ ฮะ เห็ดระโงก ดู ได้หลายอย่าง เห็ดระโงก เห็ดผึ้งเจ้า โอ้ย สะออนเห็ดระโงกหมู่นี่ หมู่เดียว เนี่ย นี่ นั่งเฝ้าอยู่นี่เลยเจ้า นี่ เห็ดนาแลเจ้า ดอกแข็งๆ งามๆ เลยอะ ดอกหนาๆ มากเลย พอรักนิ้วมือก็จะ เอาละ อีกสองดอกเจ้า สองดอกแข็งๆ นี่ดอกของเจ้า เอ้ย ข้าวน้อยเจ้า ดอกน้อย นี่อีกดอกนึงเจ้า วันนี้เราแบบมีการแสดงเนาะ เราจะทำการแสดงเก็บเห็ดให้คุณผู้ชมดูนะเจ้านะ ตั้งใจดูนะ ตั้งใจดูให้เต็มที่นะ เดี๋ยวจะเก็บเห็ดให้ดูนะ <laughs> นี่เห็ดเจ้า โอ้ย เห็ดด่าน หรือเห็ดตะไคร้ ดอกงามงาม ตะกร้าเห็ดตะห้าเห็ดกินบ่ได้ เออ นี่ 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 งามดอก เห็ดด่านเจ้า จะรอดตัวตะกร้าเนาะ เห็ดดอกเจ้า ดอกใหญ่นะ นี่ให้มันดอกเจ้า นี่อีกดอกนึง หมดละ หมดละ โอ้ย นั่งมองเต็มที่เลย
เปิดไปยังมัน ไปยังมัน
แม่อย่าไปเลีย อันนี้บ่ฮื้อ โอ้เอาละเจ้าเนาะแพงคิดว่าแพงน่าจะหาเพลงตัวอีกันนะเจ้าในผลงานแพงล้นตะกร้าเลยนะ นึกว่าจะประมาณเนาะมาไว้นี่เนาะ นี่เห็ดระโงกแดงเจ้าดอกงามๆเลยระโงกขาวแฮมนะเห็ดนาแลเห็ดพึ่งก็พอมีได้เจ้านะเห็ดตะไคร้นะ ก็ถือว่ามานะเจ้านี่ ได้เห็ดหลายชนิดเลยวันนี้ฮะ นะโอ้ยวันนี้แหงมันสู้แหงหัวโล้น หมวกแหงหาย <laughs> ร้อนมากวันนี้อากาศแบบอบอ้าวมากเลยเจ้าเนี่ยขนาดนั่งอยู่ที่โฮมก็คือแบบเหงื่อไหลโซ่ๆเลยมันร้อนเจ้า เอาเลยนะอ่ะเอาละเจ้านอนได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพลงตัวอีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าพิกัดเราอยู่ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าวันนี้มากันสองคนกับนาจิวเนาะบ่าวไทยบ้านแยกหาแฮมดอยหนึ่งนะเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย